สิ้นะฉันต้องไปชดใช้กรรมที่โรงเรียนอีกแล้วครูนี่ก็ใจร้ายใจร้ายีดีๆก็เข้ามาห้องฉันแล้วก็บอกว่า do you speak English เป็นครูอังกฤษด้วยเอยแบบปิดเธอมาก็ไม่อยากมาโรงเรียนเนะี่ยอุ้ยแต่ว่าอากาศเย็นๆเหมือนฝนจะตก ฉันรู้สึกว่าเหมือนเหมือนแผ่นดินนี้ฉันเหยียบมาแล้วที่นี่มันคุ้นๆสินะเหมือนพรมลิกิตเลยเฮ้ยพายุหีปองพายุฮีปอง